สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซุปตาร์ดาราค่ะ
วันนี้มาถล่มบ้านนี้ ป้าเอาไว้รอรับเด็กๆ
มันลงรูนี้เปล่าเปล่านี่มันลงได้สอง
โอ้โห
มาอ่านหนังสือ
งงไปหมด งงไปหมด
ใหญ่มาเริ่มเทิมเลย
นอนงงไปหมด
เป่าเป้งงเลยดีใจอ่ะ
นอนงงไปหมด
ดีใจไหมคะ
สวยก็สวยจริงๆอะไรวะ
<laughs> สวยไหม
เป่าเป้มาหาป้าแล้วเป่าเป้มาหาป้าแล้ว
ไข่ดาว
เป่าเป้มาหา หน้าบอลจริงเลย
<laughs> มันยื่นไข่ดาว
เป่าเป้มาหาป้าแล้วสองจุดแล้วนะคะวันนี้
อืม
มันเลยก็
happy เลย happy เลย อี <laughs> ชอบ
คอกใหม่นะจ๊ะ
ลูกเป็นสองจุดนะ Yes เออลูกนอนเล่นปะ
กินเลย อันนี้อะไรอ่ะวันนี้แฟชั่
เล่นตัวเองเลยปะ ออกไป
นพี่สาว
โอเค